นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เบื้องหน้าแต่นี้เป็นต้นไป ถึงเวลา ฟังธรรม ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากัน นั่งขัดสมาธิเพชร เพื่อให้คุ้นเคย กับวิธีนี้บ้าง เมื่อเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วหลับตานึกภาวนาถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้ก็ไม่ต้องคิดไปที่อื่น ให้น้อมเข้ามาว่าคุณพระ ทั้งสามก็มีอยู่ที่ใจเราภาวนาพุทโธอยู่นี่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ตามพระสงฆ์ก็ตาม รวมเข้ามาแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ซึ่งธรรม เอาพระธรรมวินัยมาตรัส สอนสาวกทั้งหลายชื่อว่าพระสงฆ์ ก็ต้องการให้พุทธบริษัท ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาทั้งหลาย ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนกระทั่งถึงขั้นละกิเลสในใจของตนได้ พระพุทธเจ้าของเราต้องการ ให้สาวกทั้งหลายภาวนาละกิเลส ไม่ใช่ให้เพิ่มกิเลสขึ้น เรียกว่าละบาปบำเพ็ญบุญ ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา การภาวนานี้เป็นงานละเอียด ถ้าเรามองไม่เห็น ก็เหมือนว่านั่งหลับตาภาวนาพุทโธไม่ได้อะไร การภาวนานี้ท่านไม่ต้องการได้วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองเหมือนบุคคลเราภายนอก ท่านต้องการจิตใจของแต่ละบุคคลเรานี่แหละ ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา เชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในคุณพระธรรมเชื่อมั่นในคุณพระอริยสงฆ์ เชื่อมั่นต่อการบุญการกุศล ที่ตนประกอบกระทำอยู่ บุญกุศลเกิดจากทานบารมีการให้การบริจาค การให้การบริจาคนั้นทุกอย่างเรามีกำลังกายเอากำลังกายของเราช่วยกิจกรรมการงานในทางพุทธศาสนา ก็ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล ใครมีสติปัญญาใช้สติปัญญาช่วยกิจกรรมการงานในทางพุทธศาสนา ก็ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศลทางนั้น ผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ปฏิบัติในใจภาวนาพุทโธไม่ให้ขาด ไม่ให้จิตใจล่วไหลคิดฟุ้งซ่านไปตามอำนาจกิเลสหรือว่าให้กิเลสราคะโทสะโมหะจูงจมูกไปจูงจมูกมา ไม่มีที่จบที่สิ้น การเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ไม่มีที่จบ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าของกลม มันวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่ามันไม่ได้ไปที่ไหนมันวนเวียนอยู่ในวัฏฏะ ในที่เกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายอยู่อย่างนี้แหละ ในเรื่องของกามภพรูปภพอรูปภพ วนไปเวียนมาอยู่เหมือนกับว่าเรานั่งนั่งแล้วก็ยืนยืนแล้วก็เดินเดินก็นั่งนั่งแล้วก็นอน นอนก็ตื่นขึ้นมานั่ง ยืนเดินนั่งนอนไปใหม่อีก เมื่อเป็นเช่นนี้มันไม่มีที่จบได้ กิเลสกามวัตถุกาม กิเลสราคะโทสะโมหะมันดองอยู่ในจิตในใจ จนเราเชื่อเลื่อมใสเข้าใจว่า กิเลสเหล่านี้แหละจะให้ความสุขความสบาย หารู้ไหมว่าเป็นไฟ เป็นไฟหม้อนรก เป็นไฟไหม้หัวใจ บุคคลใดที่มีกิเลสราคะโทสะโมหะมากเท่าไร ก็ชื่อว่ามืดมนอนธการ เหมือนคนตาบอดหรือยิ่งกว่าคนตาบอดอีก การนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาในทางพุทธศาสนานี่แหละ เป็นโอบายอันสำคัญ ที่จะตามเข้าไปรู้ได้เข้าใจ ในกองกิเลสเหล่านี้ กิเลสเหล่านี้มันอยู่ที่ไหน เราจะแก้ไขได้โดยวิธีใด กองกิเลสกองรูป ก็คือขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง ที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ คนเราเรียกว่ามนุษย์ นี่แหละคือกองกิเลส กิเลสราคะมันเกิดขึ้นที่นี่ กิเลสโทสะมันเกิดขึ้นที่นี่ กิเลสโมหะมันเกิดขึ้นที่นี่ เวลากิเลสทั้งหลาย มันกำเริบขึ้น มันเอาอะไรทำ ก็เอากายวาจาเอาหัวใจนั่นแหละทำ บาปก็กายวาจาจิตนี้ทำ บุญกุศลภาวนาฟังเทศน์สดับรับฟัง นั่งกรรมฐานภาวนาก็กายวาจาจิตนี้เอง ขณะที่เรานั่งขัดสมาธิภาวนาอยู่นี่แหละคือว่าเอากายมานั่งสมาธิภาวนา อันนี้กายนั่งหรือโลกประขันมันนั่ง เราฟังธรรม ก็คือฟังวาจาคำพูดคำกล่าวชี้แจงแสดง ให้จิตใจรู้ ลึกซึ้งเข้าไปภายใน ไม่ให้จิตมันลุ่ไหลไปตาม อารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคต ภายนอก รวมกำลังจิตใจทั้งหมดทั้งมวล มาตั้งมั่น ภาวนาอยู่ทุกลมหายใจ ลมหายใจเข้าและออก แสดงว่าชีวิตของคนเรายังมีอยู่ ถ้าหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใด ชีวิตของคนก็จบลงไปในชาติหนึ่งหนึ่ง ที่เราเกิดมานี้ ไม่นาน คนเราในยุคนี้สมัยนี้ อายุมักจะไม่ค่อยถึง100 ปี ก็พากันแตกกันตายไปแล้ว ชั่วอายุสั้นพลันตายขนาดนี้เรายังจะมาประมาทอยู่ อันความประมาทมัวเมาในใจมนุษย์คนเหล่านี้มักจะคิดว่า เรายังไม่แก่ไม่ชรา ผมยังไม่งอกตายังดูอะไรได้ร่างกายยังยืนเดินไปมาได้ เวลาเรายังเด็กยังหนุ่มก็มักจะเพลิดเพลินไปตามอารมณ์กิเลสในใจของตน ไม่มองเห็นว่าความแก่ความชรามันบีบบังคับอยู่ภายในสารีระร่างกายและจิตใจนี่อยู่ตลอดเวลา ความแก่เขาไม่ได้หยุด ถ้าเปรียบเหมือนอย่างเราจุดไฟเทียนจุดไฟธูปแล้วมันก็ไหม้ไปโดยลำดับ เทียนที่เราจุดทีแรกนั้นเหมือนกับว่ายาวอีกไม่นานก็สั้นลงไปสั้นลงไป อายุสังขารของคนเราก็เหมือนกัน ความแก่ไม่ใช่ว่ามันไปแก่เอาเมื่อเฒ่าเมื่อแก่โน้นมันแก่ไปจากเดี๋ยวนี้เวลานี้แหละ อันพยาธิโลคาความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น มีโรคร่างกายที่ไหนความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีที่นั้น มีตาที่ไหนก็โรคในตาเรียกว่าจักขุโลโคโรคในตาโสตะโลโคโรคในหู มีเนื้อหนังมังสังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบนี่แหละมันเต็มไปด้วยพยาธิโลคา อย่ามาสำคัญผิดคิดว่าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีสบาย ไม่บำเพ็ญภาวนาก็ได้เพราะว่ากายเราก็สบายใจเราก็สบาย หารู้ไหมว่าพยาธิโลคาความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันมีอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นรุนแรง ยังยืนเดินไปมาได้อยู่เราก็เข้าใจว่าอยู่ก็ดีสบายก็ดีอยู่อย่างนี้ เวลามันเกิดขึ้นมามันไม่เลือกสถานที่และไม่เลือกว่าเวลา คนเราเวลามันจะเจ็บจะปวดทุกขเวทนาป่วยไข้ภัยอันตรายอาพาธต่างๆนั้น สิ่งที่เราคิดไม่ถึงมันก็เกิดขึ้นมาได้ ส่วนมากความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใคร ร้องขอ ไม่ได้ร้องขอจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่มันก็ได้เต็ม 100% ไอ้สิ่งที่เราร้องขอต้องการปรารถนา มักจะได้น้อยเต็มที อันความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้อยากไม่ได้ต้องการเลยเมื่อเจ็บขึ้นมาเมื่อใดเวลาใด ก็กินหยกกินยาแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ความจริงแล้วก็คือว่ายานั้นไม่ได้หมายเพียงว่า ยาแก้โรคอย่างนั้น การบริโภคอาหารก็คือว่าเยียวยารูปร่างกายนี้ไว้ ถ้าลองไม่ บริโภคอาหารล่ะชีวิตมันจะเป็นไปได้ไหม ต้องตาย มันก็เป็นยาอยู่นั่นเองเรียกว่าบำบัดรักษาอยู่ด้วยตนเองได้ แม้จะปวดอุจจาระปัสสาวะ ก็คือว่ามันมียาแก้ มันแก้ได้ท่วงที ถ้าลองกั้นปัสสาวะเกิดปัสสาวะไม่ ปิดเข้าไป ถ่ายไม่ได้มันอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาย สิ่งเหล่านี้ก็คือว่าแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หนาวมาหาผ้านุ่งห่มก็คือว่ากันพยาธิโลคาอยู่นั่นเองแก้ไข เยียวยาพยาบาลอยู่ ฤดูฝนถ้าไม่มี ที่อยู่อาศัย ไปตากฝนอยู่ได้หรือ ไม่ได้ อันนี้ก็คือเยียวยาพยาบาลอยู่นั่น ยืนเดินนั่งนอน มันก็เยียวยาพยาบาล ถ้ายืนอย่างเดียวก็ตาย เดินอย่างเดียวก็ตายนั่งอย่างเดียวก็ตายนอนอย่างเดียวก็ตายเหมือนกัน ลองไม่เคลื่อนที่ไปมาแล้วก็ตายได้ทุกเวลา นี่เพื่อว่าเยียวยาพยาบาลตัวเองอยู่ตลอดเวลา เวลาเราบริกรรมภาวนารวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน เรียกว่าบริหารจิตใจ ฝึกฝนจิตใจของตัวเองด้วยการตั้งใจระลึกขึ้นมา เรียกว่ามีสติหัดฝึกในสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ระลึกอยู่ในกาย เรากำหนดพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกก็มันอยู่ในกายนี้ทั้งนั้น และโลกปะขันร่างกายอันเป็นที่อยู่ของจิตนี้ ก็ต้องกำหนดพิจารณาดูให้รู้ให้เข้าใจความจริงก็คือว่า ใจคนเราหลงนั้นก็มันไม่ใช่หลงที่อื่น หลงเพราะความไม่แจ่มแจ้ง ในโลกประขันของตัวเอง ไม่เห็นก้อนอสุภะในตัวเราเอง ไม่เห็นแก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วยในตัวเราเอง จึงได้เกิดกิเลสราคะโทสะโมหะภายนอกต่อเนื่องออกไปถึงสิ่งภายนอก ก็เพราะว่าไม่กำหนดพิจารณาร่างกายสังขารที่จิตมาอาศัยอยู่ ทั้งที่จิตใจดวงผู้รู้อันนี้ก็อยู่ภายในตัวนี่แหละ แต่จิตดวงนี้ก็ไม่ได้กำหนดพิจารณาว่าร่างกายสังขาร อันนี้มันนานเท่าไร มันเกิดมาได้อย่างไร มีเหตุปัจจัยอย่างไร ให้เกิดมา เกิดมาแล้วจะต้องเลี้ยงดูรักษาปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงกระนั้นมันก็ไม่พ้นจากความเจ็บความไข้และไม่พ้นจากความตาย อันความตายนี้ไม่มีใครปรารถนาเอา แต่ทำไมมันตายได้ทุกคน ไม่ตายเวลาแรกเกิดมา มันก็มาตายเวลาเด็ก พ้นจากวัยเด็กมาถึงวัยหนุ่มวัยกลางคน มันก็ตายได้ แม้ผู้ใดจะเลยวัยกลางคนไปสู่วัยแก่วัยชราปัจฉิมวัย ปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย ก็ไม่พ้นจากความแก่ความตายเหมือนกัน หนีไม่พ้น เอาไปอย่างไรจะไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันไข้และไม่ให้ตายนั่นเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แหละพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์จึงวางหลักปฏิบัติบูชาภาวนาไว้ นั่งภาวนาท่านก็ให้ชื่อว่านั่งสมาธิ เดินภาวนาท่านก็ให้ชื่อว่าเดินจงกรมภาวนา การที่มีเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิภาวนาทางร่างกายก็ตาม จิตใจมันเกี่ยวโยงถึงร่างกายอยู่ตลอดเวลา จิตจะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย ในวัฏสงสารก็มาเห็นแจ้งที่รูปที่นามที่กายที่จิตนี่เอง ถ้ามีแต่ดวงจิต จิตนั้นหนีจากร่างกายแล้ว ทุกข์ก็ไม่ปรากฏ เพราะว่าจิตมันออกจากร่างนี้ ในเมื่อเวลาจิตยังอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้แหละ ความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นในรูปขันธ์ ในอายตนะทั้งหลาย มันก็จะได้รู้ได้เข้าใจ ในร่างกายนี่แหละมันแสดงทุกข์ จิตมันคิดจะเอาแต่ความสุขไอ้ความทุกข์มันมีอยู่เต็มอัดกาก็ไม่กำหนดพิจารณา เลยกลับเอาว่าอันความทุกข์นั่นแหละเป็นความสุข มันก็เลยหลงไหลไปตามอำนาจกิเลส การภาวนาก็ไม่ลงตัวไม่ลงสู่ความสงบระงับ มันลอยอยู่ จิตมันลอยเลื่อนอยู่ ไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่รวมจิตใจของตนลงไปได้ ใจมันก็ลอยไปตามอารมณ์ดีใจบ้างเสียใจบ้าง อะไรมันกระทบกระเทือนจิตมันก็พลอยเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ตามอำนาจกิเลสเหล่านี้ ผู้ภาวนาตั้งใจให้มั่นคง ให้มั่นคงขนาดไหน พระองค์เตือนว่าให้มั่นคงเหมือนพื้นแผ่นดิน ธรรมดาพื้นแผ่นดินนั้นไม่ค่อยสะเทือนอะไรง่ายๆนานๆจึงจะมีแผ่นดินไหวทีหนึ่ง เมื่อจิตใจของผู้ใด ตั้งไว้เหมือนแผ่นดิน ไม่หวั่นไหว นั่นแหละจึงจะเข้าใจในธรรมะปฏิบัติ เพราะจิตใจนี่มันหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ เพราะความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของของเรา มีอยู่ในใจของปุถุชนคนเรา เมื่ออะไรเล่ามากระทบกระเทือนเข้ามามันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมานั้น ถ้าเรามองแง่ในความทุกข์ก็ว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ปฏิบัติ ก็คือว่าความทุกข์ที่มันปรากฏออกมาให้เรารู้เข้าใจ เมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย พยาธิโรคามันบังเกิดมีขึ้นก็คือแสดงทุกขสัจนั่นเอง แสดงบอกว่าร่างกายสังขารตัวตนคนเหล่านี้ มันหนีจากความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ หนีจากความแก่ความชราไม่ได้ บั้นสุดท้ายมันเราจะหลบหลีกไปที่ไหนไม่ให้ถึงความตายก็ไม่ได้เหมือนกัน บางคนน่ะคนมีอัตมีสตางค์ทำไว้ทุกอย่างทุกประการว่าเมื่อเวลาเราตายแล้วจะต้องอยู่ในหีบหอนี้ จัดไว้หมดแต่งไว้หมดในบ้านเรือนของบุคคลเช่นนั้น ทีนี้เมื่อถึงเวลามันจะแตกตายจริงๆมันไม่ได้อยู่ มันมีเหตุการณ์ให้ได้ไปที่อื่นไปตายที่อื่นอย่างทำไว้ที่เมืองเหนือเชียงใหม่นี้ เวลามันจะตายมันไปตายโน่นโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ ใครจะเอาขึ้นมาให้ไม่มีใคร นี่แหละเราคิดไปเองหลงไปเองสำคัญผิดคิดไปเองไม่สงบจิตใจอยู่ก็ไม่รู้ความจริง ถ้าจิตใจดวงผู้รู้ผู้ภาวนาพุทโธอยู่ภายในนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในกายวาจาจิตนี้ จิตใจดวงผู้รู้ภาวนาอยู่ ไม่ประมาทในเมื่อเวลาตาเห็นรูปในเมื่อเวลาหูฟังเสียง ในเมื่อเวลาจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจคิดธรรมารมณ์ อะไรอะไรก็ตาม ให้มารับรู้รับเห็นว่านี่แหละก้อนทุกข์กองทุกข์ กองตั้งแต่พื้นเท้า จนตลอดศีรษะกองตั้งแต่ศีรษะลงไปตลอดพื้นเท้า ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่แหละก้อนทุกข์กองทุกข์ ทุกขังอริยสัจจังทุกข์เป็นของจริง มันแสดงอยู่ในรูปนามกายใจตัวตนคนเราอยู่ทุกเวลา แต่เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นในสมาธิภาวนาจิตรั่วไหลฟุ้งซ่านไปที่อื่น เมื่อความทุกข์เหล่านี้เกิดมีขึ้นก็คิดว่าจะแก้ไขให้หาย ไม่ได้แก้ด้วยการภาวนาละกิเลส ว่าเหตุการณ์ที่มันมาเจ็บไข้ได้ป่วยมันแก่มันชราแตกดับมันตายมันมาจากกิเลสในหัวใจ ถ้ากิเลสราคะโทสะโมหะยังมีอยู่ในหัวใจยังเลิกไม่ได้ยังละไม่ได้ถอนไม่ออก ก็นั่นแหละมันมาจากนั้น มันจึงมายึดเอาถือเอารูปร่างกายอันนี้ ภูมิจิตภูมิใจบุญกุศลของตนทำมา เป็นภูมิมนุษย์ ตายแล้วมันก็เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นี้อย่างที่ตัวเราเป็นมาคนอื่นก็เหมือนเหมือนกัน นี่คือว่าภูมิใจบุญกุศลที่ตนทำมามันเป็นภูมิมนุษย์ ตายแล้วมันก็เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคน เกิดมาแล้วมันก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตาม กิเลสของคน ตั้งแต่เกิดจนตายถ้าไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลส ใจโมโหโทโสใจฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่สงบนั้นมันไม่มีทางแก้มันมีแต่จะพอกเข้าไปหามาเพิ่มเข้า ไม่ลดละออกไปให้มันลดน้อยถอยลงไป มันก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจ เลยเข้าใจผิดไป ไม่ใช่เข้าใจถูก เข้าใจถูกแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยบังเกิดมีขึ้นก็มาเตือนเราท่านทั้งหลายให้ภาวนาละกิเลส อะไรอะไรมันกระทบกระเทือนขึ้นมาก็ให้ภาวนาตั้งใจของเราเองถ้าหากใจไม่ตั้งก็มองไม่เห็น ถ้าใจตั้งมั่นแล้วก็เพราะว่ามีความเกิดขึ้นมาแล้วความแก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วย ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารทั้งหลายย่อมเป็นไปได้ ยิ่งความตายไม่ปรารถนาแหละแต่มันก็ได้ทุกคนไม่มีใครเหลือไปได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ทุกลมหายใจเข้าออกพระองค์ทรงตรัสว่าให้เตือนใจของตนให้ได้นะ รวมจิตใจให้มาสงบตั้งมั่นในใจให้ได้นะอย่าปล่อยปละละเลย อย่าได้มีความลุ่มหลงมัวเมาไปอยู่ใต้อำนาจกิเลส ธรรมดากิเลส ไม่ว่าใคร มันก็เปรียบเหมือนไฟมันไหม้ ไฟไหม้บ้านไหม้เรือนไหม้ตลาดลาดลีในเมืองมนุษย์ หมดไปเป็น หลายสิบหลายล้านก็ตาม นั่นมันไฟภายนอกไหม้บ้านเรือนคน ส่วนหนึ่ง ไฟราคะโทสะโมหะอันมีอยู่ในใจมนุษย์คนเราเนี่ยมันไหม้ตัวเราเอง ไม่ว่าไฟกองไหน กองโทสะจริต กองโมหะจริต กองราคะจริต เมื่อมันลุกขึ้นมาไหม้แล้ว มันร้อนหมดทั้งกาย ร้อนหมดทั้งใจ ร้อนภายนอกร้อนภายใน มีอะไรเป็นสมบัติของตัวเองตามสมมุติมันก็ร้อนไปหมด นี่ความร้อนมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจไม่รู้ใจไม่ภาวนาจิตไม่สงบไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จิตยังไม่ได้แจ้งด้วยปัญญายังไม่ได้แจ้งด้วยญาณอันวิเศษการละกิเลสมันยังไม่ตกออกจากจิตใจ มันก็เลยเผาใจของคนเราให้ร้อน เมื่อเผากายให้เจ็บไข้ได้ป่วยให้ร้อนเผาใจให้ ร้อนด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะ เป็นโยอย่างนี้แต่อดีตก็เป็นมาอย่างนี้ปัจจุบันก็เป็นโยอย่างนี้แม้อนาคตการข้างหน้าใครเกิดมาก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละ ไม่มีทางหลบหลีกไปที่ไหนท่านจึงให้แก้ไขรวมจิตรวมใจเข้าไปภายใน อย่าให้จิตมันอยู่ภายนอกถ้าจิตอยู่ภายนอกวุ่นวายกับเรื่องภายนอกเกินไปจิตไม่สงบไม่ตั้งมั่นก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ การปฏิบัติบูชาภาวนา ไม่ว่าใครๆเราจะเอาความสบายว่าไม่ได้ โดยพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์บำเพ็ญทานบารมีมาศีลบารมีมาเนกขัมมะบารมีมา ไม่มีความท้อถอยไม่เลิกล้มความเพียร ไม่ว่าจะเกิดตายเกิดตายนานเท่าไรก็ตาม เกิดมาภพใดชาติใดท่านก็ไม่หลงไม่ลืมบารมีที่ท่านสร้างท่านทำอยู่ประกอบอยู่ ประกอบให้เกิดให้มีขึ้นเรื่อยไป จนกระทั่งมันเต็มบริบูรณ์